ไปเถิงก็จัดอาหารเจ๊าเลยเจ้า ผลไม้ อาหารเจ๊า กาแฟ น้ำส้ม เอาไปหื้อห้องประชุมเจ้า 20 กว่าคน เสร็จแล้วก็มาจัดผลไม้ เอาไปหื้อพนักงานบนออฟฟิศเจ้า ก่อนกิ๋นข้าวทุกเจ๊าจะต้องเอาผลไม้ไปหื้อเขาเนาะ เสร็จแล้วก็มาทำเค้ก อันนี้น้ำต๋าลกับไข่นะเจ้า เอาไปปั่นหื้อน้ำต๋าลละลายก่อน ตี๋หื้อน้ำต๋าลละลาย วันนี้จะมาทำเค้กโรลเนาะ สมศรีจะใส่แป้งมัน แป้งเค้ก แล้วก็ผงฟูแค่นี้เจ้า แล้วก็ร่อนสักสามสี่ครั้ง แป้งมันจะได้เนียนเนาะ เดี๋ยวสูตรปักหื้อใต้คลิปนะเจ้า มีคนถามว่าเค้กโรลเนี่ยจะใดบ่หื้อมันแตก แต่สมศรีทำทุกครั้งมันก็บ่เกยแตกนะ เนี่ยจะใดหื้อมันแตก <laughs> สมศรีจะทำหื้อดูนะเจ้า ร่อนแป้งเสร็จแล้วเฮาก็จะมาเตรียมถาด ถาดตี้เฮาจะเอาใส่เค้กไปอบเนาะ ทำต๋ามคลิปได้เลยเจ้า อันนี้คือสเปรย์น้ำมันเนาะ อันนี้ไข่กับน้ำต๋าล ตี๋น้ำต๋าลละลายแล้ว เสร็จแล้วก็เอาแป้งใส่เจ้า เสร็จแล้วก็คน คน คน หื้อมันเข้ากั๋น ใส่แป้งแล้วนะ ใส่หมดละ สมศรีก็จะคนหื้อมันเข้ากั๋น ใส่สักสองหรือสามครั้งแล้วแต่สะดวกเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ถาดเลยเจ้า เค้กโรลสมศรีบ่ได้ใส่น้ำมัน บ่ได้ใส่เนยนะเจ้า ใส่แป้งมัน แป้งเค้ก แล้วก็ใส่ผงฟู ไข่ น้ำต๋าล แค่นี้ สูตรนี้ง่ายเจ้า ลองทำผ่อเน่อ เดี๋ยวปักใต้คลิปก็แล้วกั๋นเนาะ เสร็จแล้วก็ปาดหื้อมันไปทั่วถาดเนาะ เปิดไฟไว้ตี้ 200 องศานะเจ้า อบแค่ 5 นาที สมศรีก็วอร์มเต๋าไว้แล้ว ถ้าใผอยากได้สีกาแฟหรือสีโกโก้ก็เอาโกโก้เข้าใส่เจ้า ใส่แตนแป้งเนาะ อันนี้สมศรีก็จะเอาไปอบละ เสร็จละ 5 นาทีแต่อันน่ะ อบเค้กมันใจ้เมิน เค้กโรลนี่มันอบแป๊บเดียวเจ้า เสร็จแล้ว อันนี้อบเสร็จแล้วเนาะ 5 นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก <laughs> อบเสร็จแล้วเราก็จะเอาถาดรองตังล่าง หันก่อ เสร็จแล้วเราก็จะแกะกระดาษตังบนออกก่อนเจ้า อันนี้ทำหื้อผ่อเน่อ ไส้มันเรายังไม่ได้ทำไส้มันนะ เดี๋ยวเราก็จะทำไส้ครีมทีหลังเนาะ อันนี้เราก็จะเอาผ้าจุบน้ำหมาดๆ เจ้า หื้อมันหมาดๆ เน่อ เอาคลุมไว้ เค้กมันจะได้หายฮ้อน แล้วเค้กมันจะได้บ่แตก นี่เจ้า เฮาต้องแกะกระดาษออกก่อนนะ พอเฮาอบเสร็จปุ๊บ เฮาต้องแกะกระดาษออกเลย อันเดี๋ยวมันจะแกะบ่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุม ผ้าจุบน้ำหมาดๆ เนาะ อันนี้สมศรีตี๋ครีมเนาะ วิปปิ้งครีมอะ ตี๋ทำไส้มันเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่แยมลงไปเจ้า แยมอะหยังก็ได้แล้วแต่เฮาชอบ สตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ สับปะรด อะหยังก็ได้แล้วแต่เฮาชอบเนาะ เสร็จแล้วก็มากวนกับครีมเจ้า ทำเค้กนี่แป๊บเดียว 10 นาที 15 นาทีก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าออก เห็นไหม เค้กมันก็หายฮ้อนแล้ว แล้วเราก็จะเอาไส้มันทาเลยเจ้า ทาหื้อทั่วขนมปัง ทาหื้อทั่วเค้กอะ ปาดหื้อมันทั่วเลยเจ้า เสร็จแล้วเราจะม้วน นี่แหละเปิ้นฮ้องเค้กโรลเนาะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ถาดไว้ เอาไปแจ้ตู้เย็นนะเจ้า เราต้องเอาไปแจ้ตู้เย็นก่อนนะ ยังตัดบ่ได้แต่ยังกิ๋นได้แต่เจ้า ต้องเอาไปแจ้ตู้เย็นสักกึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงขึ้นไป พอดีมีคนถามมา และอีกอย่างนึ่งวันนี้มีคนสั่งเค้ก สมศรีก็ได้ทำหื้อผ่อเลยเนาะ ว่าต้องเยียะจาอี้นะเจ้า เราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัด ยังตัดไม่ได้นะเค้กเนี่ย เสร็จเรียบร้อย นี่เจ้า เราก็ไปแจ้ตู้เย็นไว้ เสร็จแล้วเราก็จะมาช่วยลูกพี่ตั้งโต๊ะ อันนี้สมศรีก็ทำไปหลายอย่างแล้วเนาะ เพียงแต่สมศรีบ่ได้ถ่ายหื้อผ่อเฉยๆ สมศรีก็ทำสลัดไข่อย่าง อันนี้คือชีส ชีสเห็ด หันปะ มันจะเขียนป้ายติดไว้ อันนี้ขนมปังเก่านะ เปิ้นเอาไปอบ เปิ้นเอามากิ๋นกับชีส อันนี้ไข่ ไข่ตุ๋นใส่แครอทกับบรอกโคลีเจ้า อันนี้ก็ถั่วสลัด อันนี้ถั่วบดตี้สมศรีเยียะตะวาเนาะ เปิ้นจะกิ๋นกู้กับแครอทกับแตงกวาอย่างนี้ อันนี้บรอกโคลีกับมันฝรั่งเจ้า อันนี้อาหารเจ วันนี้จะเป๋นอาหารมังสวิรัติเนาะ เห็นไหม อันนี้ก็ถั่วตะวานะ ลูกพี่เปิ้นก็จะมาปรับเปลี่ยนเป๋นสี มีคนถามว่าอาหารเก่ายังจะได้ เห็นปะ เปิ้นจะมาเปลี่ยนเป๋นสี อันนี้กะหล่ำดอก เปิ้นจะมาปรับเปลี่ยนสีใหม่ นี่เจ้า เสียงอีหมูขน อันนี้ก็สลัด แครอท กับลูกหยี ลูกเปิ้นฮ้องลูกอะหยัง บ่ใจ้ลูกหยี ลูกอะหยัง ลูกเกด <laughs> ไข่สลัด ก็ไข่กับไข่คาเวียร์ ไข่ต้มกับไข่คาเวียร์เจ้า อันนี้ก็มันฝรั่ง วันนี้มันเป๋นอาหารมังสวิรัติเนาะ เห็ดอบกับสลัด อันนี้ก็ไข่ อันนี้ก็กะหล่ำดอก หันก่อ กับองุ่น อันนี้ชีส นี่แหละเจ้า อาหารวันนี้ ส่วนอาหารฮ้อนก็จะเป๋นต้มวันเนี้ย กับพาสต้า อันนี้เค้กเนาะ สมศรีก็เอามาตัดแล้วหันก่อ ก็ประมาณนี้เจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เห็นไหม มันแตกหรอกเจ้าเค้กอะ ทำต๋ามตี้สมศรีทำเลยเจ้า ปักสูตรใต้คลิปนะเจ้า ขอบคุณค่ะ